คนใส่ด้วยใส่สไลด์ คนทำตัวสไลด์กินได้ที่ได้มากินนะ แล้วมันเป็นอะไรครับ มนุษย์อะไรครับ
มันไม่สาระ
หนูทำยังไงครับมนุษย์สไลด์อะ น่ารักจังมนุษย์สไลด์
ตอนนี้น้องนนท์อายุกี่ขวบครับเนี่ย
6ครับ
6 ขวบครับ น้องนนท์มาดูอะไรครับ นนท์อยากมาดูอะไรครับ6 ขวบ
พระอาจนะครับ
อ๋ออยู่ไหนอะครับ
อยู่ในนู้นครับ
อยู่ในนู้นนี่6 ขวบครับ อยากดูพระอาจนะครับ ให้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ดูตอนโต นะ <laughs> แฮปปี้ไหมครับ
แฮปปี้
อยากมามาก เดี๋ยวน้องนนท์นะ น้องนนท์ไปยืนตรงนี้สิ แม่จะได้ดูว่าครั้ง6 ขวบมายืนตัวเท่าไหนของเสา ครั้งหน้าจะได้มาดู เสากลางเลย เสานี้เลย เออ
ตอนนี้
เสานี้ เสานี้ น่ะ ยืนดิ
ยืนพิงยืนพิงเหรอ
พิงเลย หลังชิดเลย หลังชิดเลย โอเค ตอนนี้6 ขวบนะครับ6
มองพ่อ
ขวบอายุเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่ครับ ว่ารอบหน้าจะตัวแค่ไหนนะครับ โอเค เรากลับบ้านกันดีกว่า สวัสดีพระก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอเค บาย
บาย
ไปเดินเลย เดินกลับบ้านเลย
ร้อนมากเลยนะอย่าล้มนะอย่าล้มนะ มากันไปกันไปเลยกันไปกันเลยอย่าล้มนะอย่าล้มอย่าล้ม
<laughs> ถ้าเดินกลับนะครับ นี่สภาพท่าเดิม ท่าเดินก็แบบนี้ เสียค่าเข้าชม 20 บาทพ่อกับแม่ จริงๆมาบ่อยนะ แต่ว่าปกติน้องนนท์เขาจำไม่ได้ ครั้งนี้เริ่มจำได้แล้วขอมาเองนี่ ตั๋วเข้าชม 20 บาท เด็กเข้าฟรี นี่ไง เตรียมกลับบ้านกันแล้ว <laughs> สวยนะคะ ถ้าคนสุโขทัยก็คงจะเคยมาบ่อยกันทุกคนแหละ เนี่ย กลับบ้านแล้วจ้า